เจ้าช่างครวญเพลงได้ไพเราะนัก นี่ถ้าไม่ไดินกับหู ไม่ได้เห็นกับตา ข้าประหลัดทองคำเนี่ยไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะ
ท่านพระยาประหลัด คือว่า เจอท่านก็ดีนักแล เมื่อสักครู่นี้ ข้าต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าหากว่าชายผู้เมาไม้ผู้นั้นเป็นคนของท่าน แต่ด้วยข้าไม่รู้ เพียงแต่อยากจะสั่งสอน เกิดเป็นชายชไหนเลยแต่เมาไม้ ไม่คิดจะทำตัวเพื่อปกป้องประเทศชาติ
ทุกคนก็รักชาติรักแผ่นดิน ดุจเช่นเดียวกับเจ้า ถ้าบ้านเมืองเกิดราชภัย ทุกคนก็คงไม่เป็นเช่นนี้ ข้าตามมาง้อ อย่างงอนเลยนะ เมื่อสักครู่นี้ข้าผิดต่อเจ้านัก อาจจะเป็นการหมิ่นเกียรติด้วยเจ้า ต่อหน้าทุกคน แต่ฝีไม้ลายมือของเจ้า ก็เก่งฉกาจ ไม่แพ้บุรุษเพศ
จะกล่าวชมข้าผู้น้อยนักเลย ข้ากลัวนักว่า ข้าจะต้องตายเพราะคมปากของท่านซะสิไม่ว่า
เออ คลานั้นประหลัดทองคำ งาม สง่า นึกศรัทธา ยิ่งมอง เมืองโคราช ตรึง ตาตึงจิต พิศวาส นุชนาอาจ สมสตรี วีระไทย เอ่ยน้องเอ่ย เอ่ย น้องรัก ผูกสมัคร เอ่ย รักเจ้า แม่สาวคนงามเอ่ย ความเมตตา
เผยฟงชาย เอ่ย เจรจา เผยฟงชาย เอ่ย เจรจา กลัวหวานล้ำช้ำรา เอ่ยพาระทม
โอ้โห โอ้ โห ผูกสมัครรักมัน จนวันพี่วางวาย กามเทพแพลงสอน มาพบแม่หล่อนยิ่งถูกใจ สวยนักงามนัก อารมณ์รักสลักใจ รักเหมือนพ่อรักแม่ รักเหมือนพ่อรักแม่ จะเปลี่ยนแปลไปก็ไม่ ดาวรักฟ้าปลารักน้ำ สู้ความรักพี่ไม่ได้ จะรักมัน จนวันตาย โอ้ โอ้ โอ้น้องเอ๋ย รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวง เนื้อแผ่น ดินแดนสวงเนื้อพวงหนุ่มได้ เหล่าอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเลอน้ำคุณล่อเท้าเธอทรงสถิตณกลางใจ ลุ่มแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม้น้อยหนึ่งน้ำหาไทย เมื่อทรงคชสารถ้ายิ่งหานยิ่งกล้า ดังพญาสีหราช ผู้เป็นใหญ่ ใช่เพียงศึกรบ สยบพระทรงชัย แม้ใน ศึกรักพระยังยิ่งใหญ่ นาดอนงปลงใจใกล้ อิงอุ่น นับล้านโลการวน บอกควรคู่บุญดังพ่อคุณ แม่นสวง เอ่ย
วันนี้มาเยือนถึงบ้าน พ่อกลิ่ม
ตามสบาย ก็มีธุระ
เอ๊ะธุระอะไรนะ
เฮ้อคือ
ธุระอะไร
คือ
ก็พูดไปเลยแหมอึกอักอึกอัก
เออ รู้แล้ว
เดี๋ยวจะเสียเวลาได้เลิก
พ่อกิม
มีอะไรก็พูดมาเถอะ
แม่บุญมา
จ๋า
เออ รู้แล้ว เออที่ฉันมาวันนี้นะ
เป็นพระคุณอย่างล้นเหลือแล้ว
ก็เป็นเรื่องของเด็กๆมัน
เจ้าค่ะ
บุตรสาวของท่านเนี่ย นับวันก็น่ารัก มันต้องลักษณะสตรีไทยนัก
สวยเหมือนแม่
อืม
มันเหมือนพ่อหน่อยมั้ง
เออ
เหมือนใครแล้ว
เอาละนะ ฉันก็จะคุยธุระเลย
เจ้าค่ะ
ดีจะได้รู้เรื่องกันไปเลย
ก็
ไม่ไม่ต้องอ้อมค้อมมาก
ว่ามาทำไม
ก็คือ ท่านพญาปลัด เขาให้ฉันเนี่ยคือ
ทำไมอ่ะ
มาสู่ขอแม่บุญมา
ฮะ
เอาไปทำไม
โธ
เอาไปเผาเลยเจ้าค่ะ
่ เอาเตะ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 
ท่านจะเอาไปทำไมเล่า
ก็แม่เองดิ
เอ๊ะ นี่เธอ
สะกิดสีข้างค่ะแสบหมดแล้ว
เขาจะกิดมาก็ต่อไปนี่ที่
เออไม่ไม่ไม่ใช่พ่อกิม
เอา
ใจเย็นๆคือ
เอาไม่แน่เอาไม่แน่
พ่อพญาปลัด
เออ
เขาไหว้วานให้ฉันเนี่ย
ทำไม
มาสู่ขอ
อ๋อ
แม่หญิงโมบุตรีของท่าน
งั้นแล้วไป
ไอ้ฉันก็เห็นว่า พ่อพญาปลัดเนี่ย เป็นคนดี มารับใช้ราชการทางเมืองโคราชของเรา ใครเห็นก็ให้ความรักความเคารพเขา และที่สำคัญก็ยังไม่เคยออกเหย้าออกเรือน ถ้าใครได้ท่านปลัด มาปักหลักปักฐานอยู่ที่โคราช ก็นับว่าเป็นบุญตัว
ไอ้เรื่องนี้เนี่ย
ว่าไงพ่อปลากิม
กิม
อ๋อกิม
ฉันเลี้ยงได้แต่ตัว
เออ
แต่หัวใจของลูกโมน่ะ ฉันก็ยังไม่รู้ซึ้ง
อ่าใช่ใช่
นะ
นี่แม่หญิงโม
เออโม
ลองถามดู
ท่านปลัดเขาจะมาสู่ขอไปสู่เหย้าสู่เรือนน่ะ จะตัดสินใจจะว่ายังไงล่ะจะตอบรับหรือจะปฏิเสธละโม
มีอะไรก็บอกแม่มาเถอะลูกแม่น่ะหัวสมัยใหม่ไม่ชอบไอ้การคุมถุงชน ชอบก็บอกว่าชอบตกลงก็บอกไม่ตกลงก็บอกแม่ไม่บังคับลูก
เออ คือว่า
ต้องได้ยินจากปากเขานั่นแหละ
ว่าไงลูกแม่จะได้บอก
ถึงจะชนะอย่างเป็นเอกฉันท์
ไม่จ้ะ
ไม่
ก็ขอประทานโทษนะเจ้าค่ะ
ก็ ต้องขออภัยด้วย
เออเสียใจด้วยลูกอีฉันปฏิเสธไม่ตกลงใช่
ไม่ตกลง
ไม่
ไหมลูก
ก็
ไม่ใช
คือ่ลูกไม่ไม่
ไม่ปฏิเสธจ้ะ
อ้าว สั่นหัว
เอาแล้วว่าได้เหรียญทองแล้วคราวนี้
สั่นหัวเราก็นึกว่าไม่ นึกว่าไม่ต้องการ
รัด
ไม่ปฏิเสธ
ปลัดทองคำผู้งามสง่า เข้าสู่ วิวาห์วัยหวาน
หน้าตาละลื่นเลยไหม ยิ้มแย้มแจ่มใสผิดปกติ
เจ้าเมืองโคราช เขาจัดการ
ไม่เป็นไรถนัด
เขาชอบเรื่องงานได้เสีย
แน่
เรื่องงานได้เส
ดู
ถี
ย
ดู
นัดถนัด
เป็นเมียผัว
ดูท่านประหลัดดู
ถนัด
ต้องสร้างครอบครัว มั่นคง ด้วยความคิด วิจิตรบรรจง อย่าทำเป็นงง หัวเงีย โมนหรือคือเจ้าสาว
ถูกต้อง
งานนี้เจ้าบ่าวทุ่มเท
ลูกแม่
ทั้งเงินทอง ถมเท ปลัดต้องเท งานนี้ สินสอดใส่สร้อย ต้องใหญ่กว่าโซ่
บน
เพราะได้หญิงโม ทำเมีย
ตั้งใจเอาไว้เลยใช่ไหม
โอ้โหนี่นี่เส้นเท่านี้
เป็นบุญตัวแล้ว
ลงทุนมหาศาล
เป็นพระคุณอย่างล้นเหลือ
นี่เส้นเท่านี้
แม่บุญมา
ท่านพ่อเมือง
ประหลัด ทองคำนามเขา
ถูกต้อง
เหมาะ
ถูกต้อง
มาเป็นเจ้าบ่าวเมืองโค มาตีตัว เป็นผัวของโม ด้วยกองโต อัดเบีย
อย่าให้เสียชื่อนะ
ทั้งสร้อย ทอง ลายถัก ใหญ่ กว่าฟักหนักกว่าแฟง
ไม่มีปัญหาใช่ไหมท่าน
ทั้งพลอยเพชร เม็ดแพง
ไม่มีปัญหาขอรับ
เพราะเป็น งานแต่งลูกเตีย คงไม่ใช่เพชร ซาอุ
โอ้โห
ที่เป็น วัตถุ มองมัว
กลัว
โม
กลัวดิ
เจ้าสาว เอาผัว ร ระดับเจ้าสัว อาเซีย ถ้าหากเจ้าเบาเขาทำแย่ ต้องให้เท่าแก่ มาเคลีย
นั่งไงนั่ง
ร์
ฉันอีกแล้วเหรอ
ไง
ต้องรับผิดชอบ
รับไปเลย รับไปเลยรับไปเลย
ท่านเนี่ยแหละต้องรับหน้าเสีย
รับไปเลย
เจ้าเมืองโคราช มาดคลึม
อย่ามัวขลึมเลย
นั่งอึมคลึมอยู่เป็นครู ถ้าหากเจ้าเบา เขาเจ้าชู้ เท่าแก่คงเป็นผู้ โดนเขี่ย เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้ถูก แถมเอากระดูกแขวนคอ ถ้าถูกถอนงอก จะบอกต่อ คงกลายเป็นตอต่ำเตี้ย เจ้าสาวโม ยิงแม่ เหมือนเท้าแช่ ชัดๆคนที่เล่น เขาเป็นประหลัด
ถูกต้องนี่แหละ
เป็นผู้ส่งอัด ส่งเบียร์ แชร์จะตาย หรือจะเป็น อยู่ที่คนเล่นคนเปีย
เปียเลยประหลัดเปียเลย
อย่าให้รับรองอะไรมากนักเลยท่านประหลัด
ทุ่มสงสัยทุ่มดอกเต็มที่เลยนะ แชร์มื้อนี้
ขอบคุณท่านมาก ขอให้รักกัน มีความสุข
เมื่อนั้น จอมพอง องค์กษัตริย์ เวียงจันทร์ แคลนั้น ไม่หาย ได้เลย ด้วยคนไทยไร้เมตตา ข้าเอ๋ย ถวายเสวยทุกสิ่ง แต่เดิมมา ด้วยกรุงเทพ ทำเจ็บ องค์ราชา วันหน้า คงได้เจอ กันสักที หนุวงศ์องค์เอก ของผู้มี เวียงจันทร์ลาวนี้ มีเดิมมา หนุวงศ์วีระบุรุษ ราชา วันหน้าคนไทย ได้เห็นดีเอ้ยเอ้ยเอ้ย ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระราชบุตรทั้งสอง พระศรีอนุชา และท่านเพลียรามพิชัย เมื่อวันที่ผ่านมา เราอนุวงศ์ ได้รับความเจ็บความอายเช่นไร ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจ เดิมนั้นเขาพูดกันว่า กรุงเทพพระมหานคร หรือแผ่นดินไทย รกรากของคนไทยเปรียบประดุจดังบิดา ยวน เปรียบประดุจดังมารดา แต่เวียงจันทร์ของอนุวงศ์ ไม่ผิดกับบุตร แต่ยามนี้บิดา ไร้ซึ่งความเมตตาอนุวงศ์ หรือจะให้ความจงรักภักดีกันต่อไปเล่า กรุงเทพยามนี้ ก็เหลือไว้คนที่ ยังเด็กเยาว์นัก ด้วยยุทธวิธีการรบ นำซ้ำเมืองใหญ่นครราชสีมา เจ้าเมืองปลัดเมือง ก็หาได้อยู่เย่า เฝ้ากับเมืองใหม่ พระน้องท่าน พระรามพิชัย พร้อมพระราชบุตรทั้งสอง ถ้าเจ้าอนุวงศ์จะทรงพลรบ เคลื่อนพ้นบุกแผ่นดินไทย เห็นเป็นประการใดเล่า น้องของเราตรีศักดิ์
ขอเดชะพระองค์ท่านพระเชษฐา กระหม่อมฉันคิดว่า กรุงเทพน่ะเป็นเมืองใหญ่นัก ถึงแม้ว่าเราจะตีได้ เราจะเป็นเจ้าคนในคนเนี่ย คงจะเป็นไปได้ยาก ประชาชนจะก่อการจลาจล สร้างความวุ่นวายให้กับพวกเรา จะนั่งหรือนอน ก็เหมือนอยู่บนขวากหนามนะพะยะค่ะ
คนไทยหัวแข็งเลย
พะยะค่ะ
ขอเดชะพระบิดา มาดแม้นเรายังตั้งตนเป็นใหญ่ไม่ได้ เราควรจะรวบรวม และกวาดต้อนครอบครัว จากท้องพระโรง สู่เวียงจันทร์ และจัดกองทัพ ไปตามทิศต่างๆโดยไม่ให้คนไทย เข้าสู่ได้ อีกกระทั่งเสบียงอาหารหรือก็ไกลแสนทุรกันดาร จะทำศึกสักแรมปี ก็คงจะเห็นไม่เป็นอะไร พระเจ้าค่ะ
พระอาญาเป็นสำคัญ ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ง่าย แต่ควรหักด้วยหัวเมืองด้านตะวันออก อาทิเช่น เขมราช ศรีสะเกษ เดชอุดม ทั้งยโสธร และหัวเมืองใหญ่อุบลราชธานี คงง่ายได้พุทธเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้วท่านท้าวเพลีย แต่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเล่า มันจะรอดหรือ ตั้งแต่ เมืองกาฬสินธุ์ ชนบท สุวรรณภูมิขอนแก่น และเมืองร้อยเอ็ด ก็ต้องตกเป็นของเราอยู่แล้ว ใช่ไหม ท่านท้าวเพียร
ตำรับถูกแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เมื่อหานุวงศ์ทรงพลข้ามลำน้ำโขง หัวเมืองดังที่เจ้ากล่าวต้องตกต้อง เป็นทรัพย์สมบัติของนครเวียงจันทร์ เมื่อทึกหัวเมืองเจ้าตีได้ โคราช มันคงไม่พ้นเงื้อมมือ ของเลือดทหารหาญแห่งเวียงจันทร์ กูจะผ่านไปถึงสระบุรี เมื่อถึงสระบุรี คนกรุงเทพณเบื้องหน้าไม่ไกลโพ้นนัก จะได้รู้รสรู้ฤทธิ์ ของศรีหนุวงศ์ แห่งเวียงจันทร์ เลือดทหารหาญ วันพรุ่ง เคลื่อนพลข้ามลำน้ำโขง บุกไทย
เจ้าพี่